วันนี้ขอขอขอสวมบทบาทเป็นเซียนมวยสักวันได้ไหม
ไปไหนมาค่ายไหนมา หน่วยอ่ะ
ในฐานะที่เคยเจอกับวุฒิกรเอ้ยเคยเจอใครนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิสัมภาษณ์ด้วยดิ
เคยเจอเดชภาคินเออเคยเจอเดชภาคินเคยเจอวุฒิกรปะ
เดี๋ยวไปกินครับ ยังครับยังไม่
เอาที่ใต้ไม่เคยเจอเหรอ
ไม่เคยครับ
เขาจะชกกันอีกคู่นี้ ช่องเจ็ดเสียที่นี่ปะ
ครับ
ในมุมมองว่าเป็นไงบ้างในฐานะคนที่เคยต่อยด้วยกันมา
ก็ผมว่า น้องที่วุฒิกรครับ
ไอ้ตีได้ต่อยนะ
ต่อยดีกว่า
อ่า
เมื่อคืน
วุฒิกรดีกว่า
ใครต่อยวะ
ครับ
เฮ้ยเดชภาคินไม่หลากหลายไม่แข็งกว่า
กับใคร
ก็วงในครับวงในก็ชอบวุฒิกรครับ
เอาถ้าในต่อในนี่วุฒิกรดีกว่าเออเราเจอเดชภาคินมาครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าเดชภาคินเขาก็ดูว่าอาวุธหนักข้างนอกมีส่งมีศอกนะมีตีนซ้ายหน้าปะ
ใช่ครับ
อ่า เฮ้ยจริงเหรอชอบวุฒิกรเหรอ
กล้าปวดให้
ครับ
แต่ว่ามวยใต้ทั้งคู่นี่เราก็มวยใต้
ใช่ครับ ครับ
รายการพี่
เออ ก็เลยให้สวมบทบาทให้เป็นเซียนเออเป็นให้เป็นกูรูมวยซะเลย วุฒิกรนะฟันธงนะ
ครับ
เดชภาคินขึ้นมาจะน่าจะต่อปะ
ไอเดชพระคินสิบเก้า
อ่าสิบเก้าน่าลองมากๆ
ครับ
ขุนศึกฟันธง สุดท้ายนะครับฝากไว้ออกตัวหน่อยครับพักยกเอกชุมพรนะครับใส่แอดข้างหน้าครับ A E K แปดหก นะครับใส่แอดข้างหน้าแล้วตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K แปดหก นะครับเอาไว้ออกตัวหน่อยเล่นน้อยเล่นน้อยร้อยสองร้อยสบายมากครับเพราะว่าจริงๆแล้วพักยกผมเนี่ยเริ่มต้นแค่สิบบาทเท่านั้นครับสบายใจได้นะครับเล่นเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นผมการันตีการเงินให้เองนะครับย้ำนะครับ at เอ อี เค แปดหก หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านซ้ายมือผมครับ at เอ อี เค แปดหก at เอ อี เค แปดหก ขอบคุณครับ